ไวมาก ไป
ไอเดียต้องใช้สามคน
เพลงนี้ง่ายเพลงนี้ง่าย
ง่ายเหรอ
ง่ายนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ตามไม่ทัน
รับขาเยอะไม่ได้
เอามาแทรกได้ไง
โอเค
ยังแม่
บอยอยู่กลางไหมอ่ะ บอยเอ็มอ่ะ เฮ้ยทำไม มันต้องตั้งแต่เริ่มเลย สองสามห้า
Young man
อย่าไม่รู้
I say young man
ลืมไปแล้ว
หนึ่ง สองสามสี่
Y M C A Y M C A
Y M C A Y M C A
สลับ
เขาอยู่กลางไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ค่าอะไรอ่ะ
ยังยังไม่ขึ้น
ค่าอะไรโอเค
ตอนนี้ขึ้น เอาผ่านแบบนี้
โอเค
เฮ้ยมันจะมีมันมีเป็นตรงนี้อีกที
ไม่มีแล้ว
That man
ไอ้ที่ยืนคนละ
Young man
เหรอ อ่าน่าจะเข้าไปยืนพอดี
จะเหมือนจะเหมือนกับของที่พี่ปุ้มทำเลย
มันจะต่อกันพอดีไง
เออ
ต่อกันพอดีไงต่อเลย
ต่อตอนนี้ตอนนี้อ่ะ
ต่อกันพอดีเลย
เนื้อหน่วงให้วิ่งไหมเหรอ
เอ๊ะ
ตึ้ง เรา
เธอมันเอวเลยอายก็แบบว่าเพิ่งมา modify นะใช่เลยใช่เลยไว้รอที่เราจะลุยที่ถอยน่ะไม่ได้พูดก็แบบว่าถอยแบบไม่ทั้งตัวนะ
อ้าวซิงซิง
ใช่เลย ตัวเอ้ยไม่เคยจะอายก็แบบว่าฉันพอเป็นสไตล์นะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไว้พร้อมแล้วเธอจะโดนความซ่ามีพอตัวเพียงแต่วันนี้เลยยังไม่ชัวร์นะ กระจายห้อง ซ่าก็แบบสั้นๆแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าก็แบบหัดใหม่ก็แบบว่าหัวใจเต้นซ่าก็แบบสั้นๆก็เลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งสั่น
ยิ่งเจอ
ยิ่งสั่น
เจอ
ยิ่งเจอก็ยังสู้ตาย
เดินวนไงวะ
ที่เห็นว่าเราไอ้อายก็แปลว่าเพิ่งจะ modify
อ้าว
เออวิ่งวนอยู่กัน
นะ ใช่เลย อันนี้ลงไปแล้วใช่ไหม ลงแคทวอล์กไปแล้ว
เออใช่
เหรอ เป็นก้อนเป็นแกง
เพิ่มเพลงสไตล์นะ เดียว ความสร้างมีพอตัวก็แบบวันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ เดียวเหอะเดียว สร้างแบบสั้นๆแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจสร้างแบบผัดใหม่ก็เจอหัวใจเป็นสร้างแบบสั้นๆถอยถอยไม่ต้องถอย จะแบบว่ายิ่งเจอ
ยิ่งสั่นยิ่งเจอ
ยิ่งสั่น
ยิ่งเจอ
ยิ่งสั่นยิ่งเจอยิ่งสั่นสู้ตาย
อ่า
นี่ลงมาละ
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาท่าโซโล่นะ ไป
อย่างนี้เอา พอพอพอไม่ขึ้นไม่อ๋อพอขึ้นตื่นตื่นตื่นบนเต้นท่านี้ ไอ้เต้นเต้นแล้วหมุน
สุดๆอ้าวแล้วมันจะจบตรงไหนวะ
ตรงนี้แหละ
อ้าว
พอไปเดินเดินวนหมุนอะ
เติร์ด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  อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวค่อยเข้า
เข้าท่านั้นเลย ที่เห็นว่าเราเองอายก็แบบว่าเขินก็เป็นสไตล์นะ ที่เธอไม่ได้กูก็แบบว่าถอยแบบมาตั้งตัวนะ เคยจะอายก็แบบว่าเขินเพราะเป็นสไตล์นะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไว้พร้อมแล้วเธอจะโดนซะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก่อน ซ่าก็แบบสั่นๆแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าก็แบบหัดใหม่จะเจอแล้วหัวใจเป็นซ่าก็แบบสั่น ถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย
จังหวะค่อยจะลง
แค่บอกเดินลงไปให้เธอไปดู ดันสวยไปทีละลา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  ใช่เลย
ตาย ตอนพอดี
ตายนะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ถ้าเป็นเพราะตัวแต่แบบวันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
เราจะเข้าไป
ซ่าจะแบบสั่นๆแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าจะแบบหัดใหม่ หัวใจเต้นทีซ่าแบบสั่นๆถอยถอยทุกทีถึงก็แบบว่ายิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย
เขาอยู่กลาง ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วมันหมุนแล้ว ไอ้ออฟลืมทันอีก
ฮะเฮ้ยมันต้องให้เข้าจังหวะไงพอดีอ่ะ
มันไม่มีไม่มีทันเหรอ
มันจะเป็นตรงนี้พอดีมั้ง ปึ้งปึ้ง
ขอฟังขอฟังโซโล่หน่อย
มันจะพอดีไง ตัดท่าอะไรออกไปก็ไม่รู้
อีกแปด